สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของว่านงาช้าง จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ว่านงาช้างมีชื่อเรียกอื่นๆอีกว่า ว่านงาช้างเขียว ว่านงาช้างลาย หอกสุรการ หรือหอกสุรโกนนะคะ ว่านงาช้างเป็นสมุนไพรที่ใช้ตามภูมิปัญญาพื้นบ้านมาตั้งแต่โบราณ ใช้รักษาโรคภัยต่างๆ และในทางไสยศาสตร์ยังเชื่อด้วยว่า สามารถปลูกไว้ป้องกันภัยร้าย ว่านงาช้างเป็นไม้ล้มลุก มีลำต้นอยู่ใต้ดิน โดยทั่วไปจะเข้าใจว่าเป็นว่านที่ไม่มีใบ แต่ในทางวิชาการแล้ว ลำต้นเทียมที่เป็นลำทรงกลมสีเขียวก็คือใบนะคะโผล่ขึ้นจากดิน รูปร่างเหมือนงาช้าง ออกดอกเป็นช่อ ดอกย่อยมีสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ผลจะมีลักษณะกลมขนาดเล็ก ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร ผลมีสีส้ม เมื่อสุกจัดจะมีสีแดงนะคะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณทางยาของว่านงาช้างกันเลยนะคะ เหง้าหรือหัวและใบหรือลำต้นเทียม เมื่อนำมาต้มน้ำดื่มจะมีรสขมเล็กน้อย มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงโลหิต ใช้ขับพยาธิ รักษาโรคริดสีดวง ช่วยการอยู่ไฟของสตรีหลังคลอด ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ใช้รักษาอาการใบหน้าเป็นฝ้าหรือหน้าตกกระค่ะ ใบหรือลำต้นเทียมเมื่อนำมาตำ ใช้ทาเป็นยาภายนอกรักษาอาการดังนี้นะคะ ใช้ทาหน้ารักษาสิว ใช้ทาหน้าลดรอยเหี่ยวย่น ช่วยให้หน้าเต่งตึงนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ทารักษาแผลติดเชื้อ แผลเป็นหนอง ช่วยให้แผลแห้งเร็วและหายเร็วค่ะ นอกจากนี้แล้วยังใช้ทารักษาอาการผดผื่นตามผิวหนังได้ด้วยนะคะ ว่านงาช้างช่วยบำรุงโลหิต ช่วยรักษาอาการใบหน้าเป็นฝ้าหรือหน้าตกกระ นอกจากนี้ยังช่วยแก้ริดสีดวงทวาร ใช้ขับโลหิตเสียหรือโลหิตเป็นพิษหลังคลอดนะคะ และยังแก้อาการปวดในหู ช่วยรักษารากผม ลำต้นเมื่อนำมาตำหรือหั่นเป็นแว่นผสมสุรา กินแก้ลมตีขึ้นได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ด้านอื่นๆของว่านงาช้าง เนื่องจากลำต้นเทียมหรือใบมีลักษณะโดดเด่นต่างกับพืชอื่นๆ รวมถึงดอกที่ออกเป็นช่อสวยงาม เราจึงนิยมปลูกว่านงาช้างเป็นไม้ประดับ ทั้งปลูกในกระถางและปลูกในแปลงจัดสวน ทั้งนี้อาจปลูกประดับแบบลำต้นตั้งตรงตามธรรมชาติ หรือดัดบิดเป็นเกลียวพันหลายต้นเข้าด้วยกันได้นะคะ เรานิยมปลูกว่านงาช้างเป็นไม้มงคล ด้วยเชื่อว่าเป็นว่านที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่คนในครอบครัว ช่วยทำให้ทำมาค้าขึ้น ค้าขายร่ำรวย และยังช่วยป้องกันภัยทั้งมวล ทางไสยศาสตร์เชื่อว่าปลูกไว้ป้องกันภัยร้ายได้ด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก ผลไม้หรือสมุนไพรชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ